แน่จริงก็จับให้ได้ดิแน่จริงก็จับให้ได้ดิโธ่
โอ้ย
จับไม่ได้แน่นอน
จะวิ่งวนไปวนมาทำไมเนี่ยพี่ฝน
เอาก็เล่นวิ่งไล่จับไม่ใช่หรอมันก็ต้องวนไปวนมาแบบนี้แหละเดี๋ยวเล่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 ไม่โดนไม่โดนเล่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 ยังไงก็ไม่โดนยังไงก็ไม่โดน
นี่แน่ โอ้ยไปไหนเนี่ย เฮ้ย
ดีดีดีไปแอบข้างบนดีกว่า พี่บอล
อย่าหนี
แอบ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 แล้วแอบแล้วเฮ้ยยังตามเข้ามาได้อีก
อุ้ยชน แตะเรียบร้อย
เฮ้ยโหเอ้ยโดนจนได้
อ้าวเป็นแล้วคันนี้ก็พี่ฝน เฮ้ยไม่เอาเบื่อขี้เกียจไล่จับเล่นปิดแอบดีกว่า
อะไรอ่ะเล่นไล่จับสนุกออกจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทำไม
นะพี่ฝนไปปิดตาเดี๋ยวพี่เอกไปแอบ
ปิดตาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย งั้นเดี๋ยวไปปิดตาตรงไอ้นี่ก็แล้วกันตรงเนี้ยขอบเสา
ขอบเสานะ
ขอบเสา
ไปแล้วพี่เอกไปแอบแล้ว
พร้อมยังไปแล้วเหรอ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ฮันนับ ฮันหนึ่ง ฮันสอง ฮันสาม จะหาแล้วนะ
แอบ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 ไหนดีแอบไหน
ไปแอบที่ไหนเนี่ยไปแอบที่ไหนเนี่ย
แอบแอบแอบ
ไปแอบที่ไหนนะไปแอบที่ไหนนะ อยู่ข้างบนนี้หรือเปล่า
แอบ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 
สงสัยอยู่นี่แน่นอนเลยอ่ะเนี่ยชอบมาแอบบนเนี้ยรู้ เฮ้
แอบแอบแอบ
ยไม่มีอ่ะได้ยินเสียงแอบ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 อยู่แถวเนี้ยไปไหนแล้วเนี่ย
แอบเนียน
แอบเนียนนะ
แอบเนียน
ทำไงดีอ่ะหาไม่เจอ
แอบเนียน
เอางี้ดีกว่าพี่ฝนปล่อยพี่เอกไปแอบเถอะเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า
เอาเฮ้ย
หาพี่เอกไม่เจอสักที เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเขียวๆฝั่งนั้น เฮ้ยต้องไปหาแล้วต้องไปหาเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้ยินเสียงอยู่ จอร์จ นายได้ยินอะไรทำแม่งทำแม่งหรือเปล่า ได้ยินอยู่นะพี่ฝนเดี๋ยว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 
อย่าบอกพี่ฝนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไอ้นี่ไงเจอแล้ว
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เจอแล้วแปะแล้วไงโป้งแล้วไง
หนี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 
โป้งแล้ว โป้งแล้วโอ้ยไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วเหนื่อย
เฮ้ย โอ้ยเมื่อยอ่ะไปนอนใต้ต้นไม้ก่อนดีกว่า
นอนใต้ต้นไม้เหรอแต่แบบว่าพี่ฝนหิวแล้วนะ
เออ เดี๋ยวค่อยไปกินแล้วกันพี่เอกหมดแรงแล้วอ่ะขอนอนตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
นอนเนี่ยเหรอ
เนี่ยนอนตรงนี้พอดีเลยอากาศสดชื่น
งั้นนอนเป็นเพื่อนกันแถวนี้ก็ได้
เดี๋ยวขอนอนก่อนนะ ไอ้โอ้ ไอ้ฝนจะแย่งของกินพี่เอกเอ้
เฮ้ย กลิ่นหอมจังเลยอ่ะ โอ้ยน่ากิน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  อุ้ยพี่เอก สนุกจังเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันไม่ใช่แล้วเราไม่ได้อยู่ในบรูคเฮเว่น
อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะเอาเมื่อกี้เราก็เล่นในสวนสาธารณะอยู่ไม่ใช่เหรอ
เอ้ย ไม่รู้พี่เอกรู้สึกว่ามันเหนื่อยๆแล้วก็ง่วงแล้วก็หลับไปไง
ไม่พี่ฝนยังไม่หลับสักหน่อยเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยที่นี่ที่ไหนทำไมมันกว้างจังเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
กว้างยังไงอ่ะ
พี่เอกสงสัยอ่ะว่าทำไมมันกว้างอ่ะแล้วดูดิเหมือนเฮ้ย
อะไรเหรอ
หุยยักษ์ไททัน
ไหนยักษ์ไททันยังไม่เห็นอ๋อได้ไงเจอแล้ว
นู่น ไททัน
เฮ้ยไททัน
ไททัน
เฮ้ยไททันบุกเอาไงดีอะ
ทำไงดีอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไททันตัวแตกไปแล้ว
เฮ้ยแถมยังมีตัวอื่นอยู่ด้วยดูดิ
เอาแล้วไงเอาแล้วไงสรุปว่านี่เราอยู่ในบรูคเฮเว่นหรือเปล่า
พี่เอกว่าไม่ได้อยู่เดี๋ยวทำไมแถวแถวนี้มันรู้สึกมีกลิ่นอะไรก็ไม่รู้พี่ฝน
กลิ่นงั้นเหรอก็ไม่มีอะไรนี่พี่เอกนี่ก็ตุ๊กตาหิมะ
นี่ไง พี่ฝนมาดูตรงนี้ดิ
ดูอะไรอะตุ๊กตาหิมะน่าอร่อยจังเลยนะดูดิน่ากินน่ากินน่ะ
เนี่ยตรงที่พี่เอกยืนอยู่เนี่ย
ทำไมอะ
ใช่เลย
อะไร
โอ้โหกลิ่นมาเลย
ก็ตุ๊กตาหิมะไม่ใช่เหรอ
เฮือเฮือเฮือ
ตุ๊กตาหิมะเอ้ยพี่เอกแต่แบบว่า ทำไมตุ๊กตาหิมะมันกลิ่นหอมจังเลยอะ
หอมขมคอ สีใช่เลยมีโรยท็อปปิ้งข้างหน้า
นี่ไง เดี๋ยวพี่ฝนอยากกินน่ะดูมันน่าอร่อยเลยเดี๋ยวขอกินหน่อยนะ
พี่ฝนมันไม่ใช่ของกินนะ
งำเฮ้ยพี่เอก
เฮ้ย ทำไมพี่ฝนตัวโตอ่ะ
ไม่รู้ดิอุ้ยมันมีมาอีกแล้วเดี๋ยวขอกินหน่อย
เอ้ยเอาพี่เอกก็ตัวโตเหมือนกัน
เฮ้ยเอาแล้วไงทำไมตุ๊กตาหิมะกลิ่นมันหอมหอมจังเลยอะ
พี่เอกว่าไม่ใช่แล้วแหละ กลิ่นมันคุ้นเคยอ่ะ
กลิ่นมันคุ้นเคยงั้นเหรอ
ใช่
เดี๋ยวออกไปสำรวจข้างนอกดูหน่อยเอ้ายิ่งกินยิ่งตัวอ้วนดูดิ
เนี่ย อุ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ากินตุ๊กตาหิมะได้ด้วยเหรอหุย
มันไม่ใช่ตุ๊กตาหิมะรสชาติเหมือนกันเลยพี่ฝนดูตรงนี้ดิ
ดูดิ อะไรอ่ะ
ทำไมเราถึงอยากกินพวกนี้จังเลยอ่ะ
โอ้อยากกินจังเลยอ่ะ
เฮ้ย เราโดนสะกดให้อยากกิน
พี่ฝน อะไรเหรอจอร์ด พี่ฝนดูจอร์ดดิเออใช่เนอะนายก็ตัวอ้วนเหมือนกัน
เอ้ย
นายอยากจะกินเหมือนฉันหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวฉันแบ่งให้กินจอร์ดก็อยากกินเหมือนกันนะพี่ฝนน้ำลายไหล
ทำไมมันเหมือนขนมเลยอ่ะพี่ฝน
เฮ้ย อร่อยอร่อย เดี๋ยวพี่เอกพี่ฝนสงสัย
ฮะ
ฝั่งนู้นน่ะ
อะไรอ่ะ
ฝั่งนู้นน่ะที่เขาอยู่กันน่ะคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวขอไปดูหน่อยดีกว่า
หน้าตามันเหมือนอุนจิมากเลยนะ
เฮ้ยใช่ที่ไหนมันเป็นแบบโอ้ของกินหน้าตาน่าอร่อยนะมันกลิ่นหอมมากเลยนะ
เหมือนก้อนอึเลยทำไมตัวเราถึงบวมขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
เฮ้ย พี่เอก
ฮะ
มาดูอะไรนี่เร็ว
โอ้โหใช่เลยนี่ต้องใช่แล้ว
โอ
โอ้โห
้ย
โอ้นี่มันอึยักษ์แล้ว
อะไรเนี่ย
เฮ้ยโดดเหยียบ
อะไรอะพี่เอก
เฮ้ยแต่พี่เอกยังกินพวกนี้ไม่ได้อ่ะพี่
แย่แล้ว
เอกกินได้แต่พวกเนี้ย
เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าไอ้กลิ่นที่มันหอมๆเมื่อกี้นี้ที่เรากินเข้าไปคือ
คือ ครี่
<laughs>
พี่ฝนไปไหนแล้ว
อยู่ข้างล่างเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอกลงมาแล้ว
พี่เอก มันมีความดึงดูดมีความดึงดูด
เฮ้ยน้ำ
เฮ้ยใครเนี่ย
ทำไมน้ำตัวใหญ่จัง
มันมีความดึงดูดความอยากกิน
พี่ฝนดูเลยดิ
เดี๋ยวพี่เอกพี่ฝนอยากกิน
อย่าเพิ่งอยากกินดูเลยนี่ดูเลยนี่
ดูอะไรอะ
นี่ ดูปุ๊กวิกนี่ดูปุ๊กวิก <laughs> ปุ๊กวิกเป็นแผ่นเลยอะ
พี่เอกพี่ฝนอยากกินพี่ฝนทนไม่ไหวแล้ว
เรียกว่าเราต้องแยกกันไปกิน
ทนไม่ไหวแล้วทุกคน
เอ้ยทำไมเราถึงอยากกินขึ้นมา
อยากกินครี
ไม่ได้นะอย่า
ดูสิ อยากกินนะ
อย่า อย่า
มันอยากกินนะ
เอ้ยเราหยุดไม่ได้แล้วเราต้องกินอันที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนี่
หยุดไม่ได้แล้วโอ้ย ใช่ใช่ใช่อันนั้นสีฟ้าอันนั้นโอ้โหอุ้ยพี่เอกเรากระโดดสูงขึ้นมากเลยอะ
ใช่นี่พี่ฝนพี่เอกเจอเอา
กินแล้วกินแล้ว
นี่ นี่
กินแล้ว
King of ครีอุ้ยพี่ฝนเวลากระโดดอ่ะเราจะตดออกมาด้วย
กินแล้ว
<laughs> ดูดิ
ไหน
เวลากระโดดเราตดดูดิ
เราตดเหรอ
ใช่
เฮ้ยนี่ไง double jump ตดปืดเลย เฮ้ยตดจริงๆด้วยอ่ะ
ใช่ไหม เวลานั้นเราตดออกมา
เออใช่เวลากรีเราจะตดออกมาไหนไหนไหนโอ้โหพี่เอกก้อนนี้แบบน่ากินสุดๆเลยอ่ะ
ก้อนไหนอ่ะ
เดี๋ยวโอ้โห
อ๋อ
สุดยอดเลยขอกินหน่อย
นี่ ราชาแห่งขี้
เออ
<laughs> อะไรเนี่ย
โอ้ อร่อยมากสุดยอด
โอ้ยแต่เราไปกินจริงๆอย่างนี้คงไม่น่าจะดีนะ
ไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อน
โห
โอ้ยโอ้ยมันดึงดูดมันดึงดูด
นี่อะไรอ่ะ ตรงนี้มีกล่องของขวัญด้วย
มันดึงดูดมันดึงดูด อุ้ยดึงดูดมากอุ้ยตรงนั้นมีกรีสีทอง
ไหน
น่ะกรีสีทองฝั่งโน้นฝั่งโน้น พี่เอก
ไหนเนี่ยพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
มีผู้คุมเข้ามาด้วยอ่ะ
โอ้ กินจนอ้วนเลยอ่ะ
ผู้คุมตัวใหญ่มากเลยอ่ะดูดิ
นี่พี่เอกขึ้นไปกินข้างบนได้แล้ว
เดี๋ยวพี่ฝนขอไปกินกรีฝั่งนี้หน่อย
เฮ้ย
โอ้โหฝั่งนี้
ไม่นึกว่ามันจะมี
จะแบบอร่อยขนาดนี้
คลี่หลายชนิดขนาดนี้ เยอะมาก
โอ้โหฝั่งนี้มีอีกเพียบเลยอ่ะ
เหรอ
อุ้ยฝั่งนี้มีแบบเป็นก้อนเขียวๆด้วยสงสัยกินผักเยอะ
เฮ้ย นั่นมันคลี่คริสต์มาส
ไหนไหน
<laughs> อยู่ข้างบน ใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวขอหน่อย
เฮ้ย
มายังมายังมายัง
กำลังไปคลี่คริสต์มาส
มาเร็วมาเร็วมากินพร้อมกัน
โอ้ยทำไมเราต้องมากิน
เร็ว ของอร่อยต้องกินพร้อมกันเร็ว
โอ้
เร็วเร็ว
มีต้องเยอะแยะมากมายเราทำไมเราจะต้องมากินอย่างนี้
เร็วดิ เดี๋ยวกินแล้วนะโอ้โหกินแล้วกินแล้วกินแล้ว
กินได้แล้วเหรอโห
เฮ้ยกินได้แล้วว่ะ
ทำไมพี่ฝนตัวใหญ่จังเลยอะ
เฮ้ยกินกรีคริสต์มาสเข้าไปแล้วแบบสุดยอดอร่อยมาก
กินทั้งต้นน่ะ
พี่เอกฝั่งนี้มีครีเรนโบว์ด้วย
เฮ้ย จริงเหรอ
เนี่ยมาเร็วๆโอ้กรีเรนโบว์โอ้ยอย่างอร่อยเลยอ่ะ
เรายังไม่ถึงอ่ะ นี่ กินไม่ถึงกินไม่ถึง
เดี๋ยวฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้มีเคลือบด้วยเคลือบ
เฮ้ยโอ้โหมีเคลือบด้วยเหรอ
น้ำตาลโอ้โหอร่อย
เฮ้ยพี่เอกเจอในน้ำเฮ้ยโอ้นี่มัน
อร่อยมาก
เป็นแบบต้นบัวใช่ไหมเนี่ย
โอ้อร่อย
โอ้สีฟ้าสีฟ้า
โอ้โหโอ้โหจอร์ดน้อยจอร์ดของกินมีน้อยเราต้องรีบกินนะ พี่หวานจอร์ดเอาครีสีเหลืองได้เปล่า
จะคลี่เลยเหรอ อะไรเนี่ย มาทุกคน
เอาให้ครบทุกสี
ใค
นี่งำ
รที่กินข้าวอยู่เนี่ยขออภัยเป็นอย่างสูง
งำโอ้โห
โอ้ย
อร่อยอร่อยจัดๆโอ้โหอร่อยมาก
พี่ฝน โอ้ย ดูดิคลี่สีชมพ
ก็บูอกแล้วเคลือบน้ำตาลด้วยอย่างอร่อย
เฮ้ย
โอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอ้า
เดี๋ยว
แล้วทำไมมันหายไปแล้วมันกลับมาได้ใหม่
นี่ไงมันไม่หายไปไงมันก็กลับมาคืนมาใหม่ไงให้เรากินแบบเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหมันเหลือแต่วิญญาณแล้วก็กลับมาใหม่ด้วยอ่ะ
ใช่กลับมาเรื่อยๆ
โอ
พี่เอกมาดูเลยนี่เร็ว
้ อะไรอ่ะ
ปราสาทกรี
ปราสาทคลี่
ใช่มาทางนี้เร็วฝั่งนู้นน่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่มีก้อนเมฆครีด้วย
ก้อนเมฆคลี่แล้วจะขึ้นไปกินก้อนเมฆคลี่ได้ เฮ้ยพี่ฝนพี่เอกเจอคลี่ฟักทอง
ไม่ ครีฟักทองเหรอ
คลี่ฟักทอง
เจอเหมือนกันเมื่อกี้ไม่ได้กินเดี๋ยวขอไปลองชิมหน่อย
เฮ้ย ป้ายหลุมศพก็เป็นคลี่ด้วยเหรอ เฮ้ยพี่ฝนพี่เอกเจอของดี
อะไรอะไร
นู่นนู่นนู่น
อะไร
ขี้ราชินี
ราชินี
ราชินีแห่งขี้
ขอกินมั่ง
โอ้คลิปนี้มันแบบ
ขอกินมั่ง
เฮ้ยพี่เอกถึงก่อน
ถึงก่อน
เรียบร้อย
ขอกินมั่ง
ตรงนู้นก็มีตรงนู้นก็มี
ขอกินมั่งไปไหนแล้วอะ
นู่นไง
ไหนโอ้โหอันนั้นเป็นครีอะไรเนี่ยหลายชั้นด้วยโอ้ขอกินครีราชินีหน่อย
สุดยอดไปเลยเกมอะไรเนี่ยทุกคน
อ้าวนั่นไงปราสาทแห่งครี มาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยมียอดตึกด้วยนะตึกแห่งคลี่
โอ้สุดยอดเลยอ่ะเดี๋ยวอุ้ยก้อนเมฆเราจะขึ้นไปถึงไหมอ่ะ
โอ้ยเมื่อไหร่ตัวเราจะใหญ่อะเราอยากแบบกิน
เออ
คลี่ก้อนเมฆอะ
ใช่ใช่เราอยากขึ้นไปอ่ะ
พี่ฝนทำไมตัวพี่เอกมันหัวมันเล็กแล้วตัวมันแบนออกไปงั้นน่ะ
เรากินเยอะเกินไปอะดิ
อาจจะเป็นเพราะว่าเรากินคลี่ก็ได้
เรากินเยอะเกินไปดูดิ โอ้ขึ้นไปไม่ไหวแล้วอ่ะตัวเตี้ยมตัวเตี้ยมแล้วอ่ะกระโดดไม่ขึ้นแล้วอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนตรงนั้นเขามีลูกศรอะไรบางอย่างนะเราสามารถขึ้นไปได้หรือเปล่าอ่ะ
โอ้ย กระโดดไม่ขึ้นทุกคน ภูเขานี่ทั้งก้อนนี่คือคลี่เปล่า
อ๋อใช่ใช่ ไม่รู้ดิต้องลองเข้าไปดู
สุดยอดไปเลยนี่ double jump ขึ้นไปทุกคนนี่
อุ้ยทำไมพี่เอกตัวใหญ่วะพี่ฝนน่ะ
ไม่รู้
ฮึบฮึบกำลังขึ้นไป
พี่เอกขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วข้างบนไม่มีอะไรนะ
มีอะไรไหมมีอะไรไหม
ไม่มี
เฮ้ยนี่ไงมีคลี่นี่ด้วย
ฮะ
คลี่ก้อนหิน
คลี่
กินแล้ว
อันติดหนึ่ง เฮ้ยพี่ฝน
โอ้โหมันสูงมาก
พี่เอกเจอคลี่ราชาอยู่ตรงนู้นน่ะ
เดี๋ยวอยากจะบอกว่าฝั่งนั้นมีคลี่ลาวาด้วย
คลี่ลาวา
ใช่คลี่ลาวา พี่ฝนจอร์จอยากกินไอ้นี่อีกอะอะไรล่ะจอร์จ
เดี๋ยวนี้
ครีนั่นน่ะต้นคริสต์มาสเฮ้ยพี่เอกเดี๋ยวก่อน
ฮะ
เมื่อกี้เราผ่านอะไรมาตรงนั้นมีหลุมครี่ด้วย
หลุมคลี่ด้วยเหรอ
ใช่ใช่มีหลุมครี่ตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวขอไปดูหน่อยดีกว่า
ไหนพี่เอกกำลังกินนี่อยู่เฮ้ยขี้ราชาต้องไปคลี่ราชาก่อน
เดี๋ยวพี่ฝนขอลงไปในหลุมก่อนนะ
หลุมไหนอะ
นี่ไงนี่ไงตรงหลุมอ่ะตรงข้างๆต้นคริสต์มาสอ่ะ
ไปกันคนละทางแล้ว
เดี๋ยวกำลังไปโอ้โห
นี่
สงสัยต้องกระโดดลงไปอ่ะ
นี่ นี่คลี่ราชา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวฝนจะลองกระโดดลงไปหน่อย
เฮ้ยพี่เอกเห็นอันนี้ด้วยพีระมิดพี่เอกอยู่ตรงทะเลทรายฝนอยู่ไหนเนี่ย
ตึ้มอ้าวมันลงไปไม่ได้เขากั้นเอาไว้ไม่ให้เราลง
นี่พี่เอกมาถึงทะเลทรายแล้ว
ทะเลทรายแล้วเหรอทำไมไปเร็วจังเลยอ่ะ
ก็เมื่อกี้พี่เอกก็อยู่ทะเลทรายแล้วเฮ้ยเจอตัวอะไรด้วยอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวมันมีถ้ำ
มีถ้ำด้วยเหรอ
มีถ้ำมีถ้ำมีถ้ำ ในหุบเขานี้มันเป็นหุบเขาแห่งครี่มีถ้ำ เดี๋ยวขอเข้าไปหน่อย โอ้โห
โอ้ยพี่เอกอยากกินแบบนั้นน่ะที่มันเป็นไอเนี่ยเป็นเมฆอ่ะ
โอ้โหตัวใหญ่มากเกินไปเข้าไม่ถึง โอ้มันเป็นหุบเขาแห่งครี่ต้องตัวเล็กอะ ต้องตัวเล็กอะถึงจะเข้าไปได้ข้างในอะนะ
แสดงว่าเราต้องแบบเป็นตัวเล็กมาก่อนไง
ใช่ต้องเป็นตัวเล็กมาก่อนพี่เอกพี่ฝนออกไม่ได้
แล้วคนนี้เขาเป็นอะไรอ่ะ
เขาก็กินครี่ตรงนั้นน่ะนอนกินอยู่
เขากินเยอะเกินไปอ่ะดูดิดูตัวเขาดี
ฮึบ
เฮ้ยบนหลังเขามีคลี่
ฮึบ
<laughs> มีคลี่คริสต์มาสเกิดข้างหลังเขาด้วย
เขานอนกินนะดิ
เฮ้ยพี่เอกขึ้นมาได้แล้วพี่เอกจะกินคลี่ก้อนเมฆขอบคุณเพื่อน
ขึ้นไม่ได้แล้วเหรอเดี๋ยวขอขึ้นไป่บ้างเฮ้ยอยากขึ้นไป
นี อาศัยขึ้นมาบนไหล่เพื่อนไง
อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกำลังไป พี่ฝนไปเร็วๆหน่อยสิแล้วทำไมพี่ฝนหัวเล็กขนาดนั้นน่ะ
ใช่หัวเหลือติดเดียวพี่เอกอยู่กับน้ำ
เออใช่หัวเราเหลือนิดเดียวเองอะ ฮึบ
นี่เดี๋ยวพี่เอกจะขึ้นไปกับเพื่อน
ฮึบ เดี๋ยวขอขึ้นไปบ้างเฮ้ยทำไมเพื่อนตัวใหญ่กันจังเลยอะพี่เอกตัวใหญ่กว่าพี่ฝนอีกอะ
เหรอ เอาเหรอพี่เอกตัวใหญ่กว่าเหรอ
ใช่ตัวใหญ่มากน้ำนี่อย่างใหญ่เลยอะ
นี่ ข้างหลังมีขี้คริสต์มาสใช่ไหม เอาไม่ใช่แฮะ
น้ำอย่างใหญ่เลยอะ
ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่คลี่แต่เป็นหัวเพื่อน <laughs> หัวเพื่อน
ไปไม่ได้อะ
เป็นหัวเพื่อนเรามาจะกินเพื่อนมาแล้ว
เป็นหัวเพื่อนเหรอ
หุยพี่ฝน
อะไรเหรอ
ด้านนั้นพี่เอกเจอของดี
เจออะไรอะพี่ฝนยังไปไม่ถึงเลย
มาเร็วมาเร็วข้ามมาเร็วเดินข้ามมาเลยเดินข้ามมาเลย
ไปไม่ได้
เดินตามแขนเขามาเนี่ยทางแขนเขาเนี่ย
มันขึ้นไปได้ที่ไหนแล้วมันขึ้นไปไม่ได้
ไม่ต้องขึ้นดิ เดินลอดแขนเขามาเลยเนี่ย
เดินลอดแขนก็ลอดไปไม่ได้อยู่ดีเนี่ยดูดิ
ไม่อะ
นี่ไงเดินเข้าไปในตัวเขานี่ไง
เดินขึ้นมาเลยเดี๋ยวพี่เอกรอเร็ว
นี่ไงฝั่งเนี้ยกำลังไปแล้วเนี่ยกำลังไป เนี่ยเดินลอดตัวเขามาเห็นปะ
นี่คลี่ลาวา
บอกแล้วว่ามันเป็นคลี่ลาวา
อันนี้ไม่ใช่ขี้ลาวา คลี่แมกมาขี้ภูเขาไฟโอ้
ขึ้นไปไม่ถึง
เรียบร้อยเราได้รับพลังแห่งภูเขาไฟมาเรียบร้อย ทำไมเพื่อนตัวดีกว่าเราอ่ะ ดูดีเพื่อนแบบตัวใหญ่กว่าเราอ่ะแล้วก็ดูดีกว่าเราด้วย เฮ้ยเราเดินลำบากมากตรงเนี้ย
กำลังไปกำลังไปถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอ้โห
นี่พี่ฝนนี่มารับพลังของลาวากันเร็ว
เจอแล้วรับแล้วกินแล้วนี่ได้กินแล้ว โหได้กินแล้วได้กินแล้วสุดยอดเลย
สุดยอดอ่ะ
โอ้ขี้ลาวา สุดยอดมากอร่อย
โอ้ยลาวา
โอ้อร่อยจัดจัดอร่อยจัดจัด
เฮ้ยเดี๋ยวเลือดลด
อะไรอ่ะ
<laughs> เลือดลดมันโดนลาวา
เอาเลือดลดด้วยเหรอ
ไปตรงอื่นกันดีกว่า
เฮ้ยโดนลาวาแล้วเลือดลดเหรอหัวเหลือนิดเดียวเองอ่ะ
ใช่พี่เอกจะตายแล้วว่ะพี่เอกไปดีกว่า
ทำไมจะตายเร็วจังเลยอ่ะ ต้องรีบลงน้ำหรือเปล่า
นี่ กินคลี่ก้อนเมฆเข้าไป
ไหนก้อนเมฆกินไปแล้วเหรอยังไม่ได้กินเลย
เนี่ย อยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวมันก็เกิด
โอ้นี่ไงนี่ไง จะนับแล้วนะจะขอกินบ้างอันหนึ่งอันสองอันสามปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ยพี่ฝน
ปุ๊บกินแล้วโอ้โหได้กินไปหน่อยนึง
พี่เอกเจอตัวอะไรไม่รู้เหมือนกบอยู่ <laughs> เดินมาดูดิ
ได้กินไปหน่อยนึงฮึบฮึบ โอเคอุ้ยวันนี้อิ่มแล้วอ่ะไม่ไหวแล้วล่ะ
โอ
เริ่มอิ่ม้เริ่มตื้อ
คลี่คิดมาก
เริ่มตื้อแล้วอ่ะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ฝนขอตัวไปล้างตัวก่อนดีกว่า
เออกินมาต้องนานเอ้ยพี่ฝนมาดูหัวพี่เอกแล้ว
อะไรเร็ว
หัว
ทำไมหัวพี่เอกมีคริสต์มาสด้วยอ่ะ
<laughs>
ทำไมหัวพี่เอกมีต้นคริสต์มาสอ่ะ
พี่เอกไปกินคริสต์มาสมาพี่เอกไปกินต้นคริสต์มาสเออ
กินต้นคริสต์มาสมา เอาแล้วทำไมมีหัวเป็นต้นคริสต์มาสนะพี่ฝนยังไม่เห็นได้เลยอ่ะ
ไปกินมาดีลองกินดูดิ
โอ้ยพี่เอก
เฮ้ย
พี่เอก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะเมื่อกี้ อะไรอ่ะ
เฮ้ย โอ้ตกใจหมดเลยพี่ฝน
พี่เอก เฮ้ยเมื่อกี้พี่ฝนกินอะไรเข้าไปอ่ะ
เอ้ยโหยังติดปากอยู่เลยนะ <laughs> เฮ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยว นี่มันเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย
เอาสรุปเราฝันไปเหรอ
เราฝันไปเหรอ
ใช่เราฝันไปเนี่ย
โอ้ตกใจหมดเลยนึกว่าเรื่องจริง
โห ตกใจหมดเลย
โอ้
โอ
ตก้ใจตกใจเฮ้ยโอ้ยตกใจโอ้
นี่ไง
น้ำลายยืดน้ำลายย้อย
เราวิ่งเล่นนะเราเหนื่อยแล้วเราก็หิวใช่ไหมเราปวดท้องโอ้ข้างหลังมีต้นคริสต์มาสเนี่ยพี่เอกฝัน
โอ้ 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 โอ้ต้นคริสต์มาสของจริงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ใช่พี่เอกฝันว่าพี่เอกกินต้นคริสต์มาสที่เป็นทรงอึเข้าไปด้วยแล้วก็ไปโผล่ที่หัวแทนน่ะ
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะเป็นเหมือนกันแหละกินต้นคริสต์มาสกรีอ่ะ เอางี้ดีกว่าพวกเราไปหาอะไรกินกันเถอะ
<laughs> เออพี่เอกว่าเนี่ยสายป่านนี้เราไปหาอะไรกินกลับบ้านดีกว่าไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วนะ